มาครับนักเรียนครับ มาเรียนรู้กันต่อครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ในหน่วยที่เก้าครับเหตุผลและความจำเป็นที่ทุกคนต้องศึกษาเรียนรู้ในศาสนาอื่นๆนะครับครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับหลักธรรมในการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะครับแล้วก็ในวันนี้ครับก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันครั้งที่แล้วเราเรียนรู้หลักธรรมที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้ครับเรามาเรียนรู้นะครับในศาสนาอื่นๆกันนะครับตัวชี้วัดการเรียนรู้ครับในครั้งนี้นะครับจะเป็นการที่วิเคราะห์เหตุผลความจำเป็นที่ทุกคนต้องเรียนรู้ศาสนาอื่นๆนะครับเรามาเรียนรู้กันครับเราไม่ได้นับถือแค่ศาสนาพุทธแต่เพียงอย่างเดียวสำหรับในประเทศไทยแล้วก็สังคมโลกนะครับยังมีศาสนาอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับแต่ในบทเรียนของเรานะครับจะมีศาสนาที่สำคัญอยู่สี่ศาสนาด้วยกันในวันนี้นะครับจะเป็นศาสนาอิสลามกับศาสนาคริสต์นะครับที่ครูจะสอนในวันนี้ เช่นเคยครับ การเรียนรู้นะครับจะเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวของนักเรียนเองนะครับความมีวินัยนะครับความตั้งใจเรียนนะครับนักเรียนก็จะมีความรู้ไปนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับศาสนาแรกที่ครูจะพูดถึงนะครับก็คือศาสนาของอิสลามนะครับศาสนาอิสลามนะครับครูสรุปมาเดี๋ยวตามสไลด์พวกนี้เลยละกันนะครับ ประวัติความเป็นมาครับศาสดาของศาสนาอิสลามนะครับก็คือท่านนบีมูฮัมมัดนะครับโดยที่ท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยครับได้รับโองการจากทูตกาเบรียลนะครับกาเบรียลนั่นคือคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอย่างไงเดียเป็นสื่อกลางนะครับในการที่จะติดต่อกับพระเจ้านะครับเพื่อเอาหลักธรรมคำสอนต่างๆนะครับของศาสนาอิสลามเนี่ยให้นบีมูฮัมมัดไปเผยแผ่นะครับแล้วก็ไปประกาศศาสนาต่อไปนะครับอันนี้คือประวัติคร่าวๆนะครับสำหรับศาสนาอิสลามนะครับที่ศาสนาอิสลามกับศาสนาคริสต์ก็มีความเชื่อคล้ายๆกันก็คือในเรื่องของพระผู้เป็นเจ้าหรือพระเจ้านั่นเองนะครับเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดพระเจ้าเป็นผู้สร้างในสิ่งต่างๆขึ้นมาครับ ต่อไปนะครับคัมภีร์ทางศาสนาของศาสนาอิสลามก็คือในเรื่องของคัมภีร์อัลกุรอานนะครับโดยที่คัมภีร์นี้ครับจะเป็นคัมภีร์ที่พูดถึงแนวทางในการปฏิบัตินะครับสำหรับคนในสังคมหรือชาวมุสลิมนะครับชาวมุสลิมก็คือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นกันนะครับนั่นเองนะก็หลักธรรมคำสอนนะครับก็คล้ายๆกับในเรื่องของศาสนาพุทธที่เน้นย้ำในเรื่องของการที่ส่งเสริมให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีนะครับแล้วก็การดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับในด้านต่างๆนะครับการแต่งงานการตายการทำมาหากินหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่นะครับอันนี้คือคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ ต่อไปหลักคำสอนทางศาสนาของศาสนาอิสลามนะครับหลักคำสอนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอยู่หลายๆหลักคำสอนละกันนะครับในบทเรียนนี้ครับจะพูดถึงหลักคำสอนที่มีอยู่สองประการก็คือในเรื่องของหลักศรัทธาหกประการแล้วก็หลักปฏิบัติห้าประการศรัทธาหกปฏิบัติห้านะครับอันนี้คือหลักคำสอนของศาสนาอิสลามนะมาดูอันแรกครับหลักศรัทธาหกประการมีอะไรบ้างนะครับโดยเริ่มจากศรัทธาแรกก็คือต้องศรัทธาในตัวของในในในพระองค์ก่อนนะครับในพระเจ้าก่อนหรือพระอัลเลาะห์นั่นเองนะครับชาวมุสลิมเชื่อว่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับพระเจ้าพระองค์เดียวครับเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาแล้วก็ต้องศรัทธาในตัวพระอัลเลาะห์เพียงพระองค์เดียวเชื่อว่าพระองค์มีจริงด้วยนะครับข้อที่สองครับศรัทธาในมลาอิกะนะครับหรือในเรื่องของเทวทูตนะครับเป็นผู้รับใช้พระเจ้าครับเป็นผู้ที่ทำหน้าที่คนกลางนะครับก็เหมือนที่ที่ที่ครูได้พูดไปข้างต้นนะครับเป็นสื่อกลางเป็นคนกลางนะครับระหว่างท่านนบีมูฮัมหมัดกับพระเจ้าที่เป็นผู้รับโองการมาแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับนบีมูฮัมหมัดแล้วก็ไปเผยแผ่ให้กับชาวมุสลิมให้กับผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในศาสนาอิสลามนะครับผ่านไปแล้วครับสองข้อนะครับข้อต่อไปเป็นเรื่องของศรัทธาต่อพระคัมภีร์นะครับคัมภีร์ในศาสนาอิสลามก็คือคัมภีร์อะไรครับ คัมภีร์อะไรเอ่ย อ่าคัมภีร์อัลกุรอานถูกไหมครับคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนะครับก็เป็นคำสอนนะครับของพระอัลเลาะห์นะครับที่ได้บันทึกลงไปประทานพระคัมภีร์เนี่ยบันทึกลงไปให้กับบรรดาศาสนทูตนะครับกับผู้ที่เขาเรียกว่ารับ โองการมาแล้วก็เอาไปเผยแผ่ให้กับประชาชนได้รับทราบถึงคำสอนคล้ายๆกับศาสนาพุทธศาสนาพุทธก็มีพระไตรปิฎกถูกไหมครับศาสนาคริสต์เดี๋ยวมาว่ากันละกันว่าเป็นอะไรนะนะครับมารอลุ้นละกันต่อไปครับสี่ครับศรัทธาต่อบรรดานะครับรอซูลหรือศาสนทูตนะครับหรือว่านบีนะครับนบีก็คือผู้ที่ เขาเรียกว่าเอาคำสอนของพระอัลเลาะห์ครับไปเผยแผ่นะครับโดยที่ พระองค์นะครับได้มีบทบัญญัติต่างๆไว้นะครับโดยชาวมุสลิมนะครับโดยเชื่อว่านะครับท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับเป็นศาสนทูตองค์สุดท้ายที่พระอัลเลาะห์ครับมอบคำสอนที่สมบูรณ์แบบมาให้ที่สุดเพื่อมาสั่งสอนมวลมนุษย์นะครับอันนี้คือข้อที่สี่ครับผ่านไปแล้วครับสี่ข้อนะสำหรับหลักศรัทธาหกประการนะครับข้อต่อไปนะครับจะศรัทธาในเรื่องของวันสิ้นโลกนะครับชาวมุสลิมนะครับเชื่อว่าโลกมีวันแตกดับโลกมีวันสูญสลายไปนะครับเมื่อถึงเวลานั้นนะครับทุกคนต้องตายนะครับไม่ใช่แค่ชาวมุสลิมทุกคนบนโลกนี้ต้องตายครับเพราะชาวมุสลิมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าเป็นผู้สร้างขึ้นมานะครับฉะนั้น เมื่อตายไปแล้วครับจะถูกเขาเรียกว่าทำให้ฟื้นขึ้นมาเพื่อพิจารณาโทษในเรื่องของการสอบสวนตายไปแล้วครับยังต้องมาสอบสวนอีกคล้ายๆกับศาสนาพุทธเหมือนกันทำดีไปสวรรค์ทำชั่วก็ตกนรกฉะนั้นก็จะพิพากษาตามความดีความชั่วที่เคยได้กระทำไว้นะครับอันนี้ คือข้อที่ห้าครับข้อสุดท้ายนะครับหลักศรัทธาหกนะครับศรัทธาหกปฏิบัติห้านะครับอ่าข้อสุดท้ายครับข้อที่หกครับศรัทธาศรัทธาต่อ กฎกำหนดสภาวะการของพระเจ้านะครับอย่างที่ครูได้บอกไปครับว่าชาวมุสลิมเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นจะมีสภาวะการอยู่สองลักษณะด้วยกันลักษณะแรกคือพระเจ้าสร้างกฎที่เป็นลักษณะที่ตายตัว นะครับตายตัวก็คือการขึ้นการตกของพระอาทิตย์ในสิ่งที่เป็นธรรมชาติโดยเกิดขึ้นนะครับการขึ้นพระอาทิตย์อากาศร้อนอากาศหนาวนะครับพระเจ้าเป็นผู้กำหนดอันนี้คือมีลักษณะที่ตายตัวการเกิดพายุการเกิดของมนุษย์นะครับส่วนลักษณะที่ไม่ตายตัวพระเจ้าเป็นผู้สร้างขึ้นมาก็คือในเรื่องของการกระทำของคนในเรื่องของการทำความดีความชั่วพระเจ้านะครับสร้างขึ้นมาโดยที่บอกว่าไม่ตายตัวครับขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับจะทำความดีจะทำความชั่วจนสุดท้ายแล้วตายไปก็ต้องได้รับการพิพากษานะครับอันนี้คือหลักศรัทธาหกประการต้องเชื่อในสิ่งนี้ นะครับ อันนี้คือหกประการครับ ต่อไปหลักปฏิบัติห้าข้อครับสำหรับชาวมุสลิมที่ต้องปฏิบัติอย่างแรกครับในเรื่องของการปฏิญาณตนปฏิญาณตนว่าอย่างไรนะครับในเรื่องของการปฏิญาณตนชาวมุสลิมครับ ต้องปฏิญาณตน ประมาณนี้เลยครับปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าใดนอกจากอัลเลาะห์และนบีมูฮัมมัดนะครับคือศาสนทูตองค์ศาสนทูตของพระองค์ครับอันนี้คือหลักปฏิบัติข้อที่หนึ่งในเรื่องของการปฏิญาณตนนะครับไม่มีพระเจ้าองค์ใดครับแล้วก็ไม่มีศาสนทูตพระองค์ใดนะครับก็คือในเรื่องของนบีมูฮัมมัด หลักปฏิบัติในข้อที่สองนะครับพูดถึงการละหมาดนะครับการละหมาดเนี่ยเป็นการแสดงความจงรักภักดีครับ แล้วก็ฝึกในเรื่องของความรับผิดชอบที่ชาวมุสลิมต้องละหมาดวันละห้าครั้งห้าเวลายามรุ่งกลางวันเย็นพลบค่ำหรือกลางคืนนะครับอันนี้คือจะเป็นชาวมุสลิมที่โดยสมบูรณ์เพราะต้องมีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาในเรื่องของห้าเวลาในเรื่องของการละหมาด ไม่ว่าอยู่ที่ใดครับต้องทำการละหมาดโดยหันหน้าไปทางเมืองเมกกะหรือมักกะนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียเพราะว่าถือว่าเป็นนครศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมที่อยู่ที่นั่นนะครับเราเรียนวิชาภูมิศาสตร์ไปครับครูมักจะให้ชี้แผนที่อยู่เสมอถูกไหมนะครับฉะนั้นทิศเหนือคือด้านบนถูกไหมครับ ทิศตะวันออกคือด้านขวานะครับด้านล่างคือทิศใต้ด้านซ้ายคือทิศตะวันตกนะครับฉะนั้นถ้าประเทศไทยนะครับชาวมุสลิมของของประเทศไทยจะ หันหน้าไปทิศใดครับของนครเมกกะหรือนครมักกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียน้ำมันเยอะๆครับลองนึกหลับตาและจินตนาการในเรื่องของแผนที่ดูว่าจะหันหน้าไปทางไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูเฉลยให้ละกันนะครับเฉลยนะครับกดหยุดกดชั่วคราวก็ลองลองตอบกันดูก่อนละกันก็ได้นะครับอ่าเฉลยนะครับก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับอ่ะต่อไปนะครับอันนี้คือเรื่องของการละหมาด อ่าการละหมาดนะครับจะสังเกตได้ว่าบางหลายๆสถานที่เช่นห้างสรรพสินค้าสนามบินนะครับหรือหลายๆที่ครับศูนย์ราชการต่างๆก็จะมีในเรื่องของการที่จะมีห้องละหมาดนะครับในห้องละหมาดก็จะมีเขาเรียกว่ามีสถานที่สำหรับในการที่จะล้างมือแล้วก็ทำความสะอาดร่างกายก่อนที่จะต้องละหมาดนั่นเองนะครับต่อไปหลักปฏิบัตินะครับอ่านเมื่อกี้ครูได้พูดไปแล้วนะครับแต่งกายด้วยเสื้อผ้านะครับสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สตรีต้องแต่งกายมิดชิดนะครับก่อนลงมือ ประกอบพิธีนะครับที่ครูได้พูดเมื่อกี้ก็จะมีในเรื่องของการทำความสะอาดส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องพึงปฏิบัติก่อนที่จะละหมาด ครับ ข้อที่สองอ่ะข้อที่สามครับขออภัย ข้อที่สามเป็นเรื่องของการถือศีลอดครับ การถือศีลอดเนี่ยงดเว้นจากทุกอย่างเลยนะครับ การกินการดื่มรวมถึงการมีเพศสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการต้องสำรวมนะครับ รักษาไว้ทุกส่วนให้พ้นจากการทำความชั่วนะครับ ในเรื่องของทางทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจนะครับ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นครับจนถึงพระอาทิตย์ตกดินจะต้องงดเว้นในสิ่งที่ครูได้พูดไปเบื้องต้นนะครับ ที่ครูได้วงไว้ตรงนี้นะครับ ในเดือนรอมฎอนครับเป็นเดือนที่เก้าของฮิจเราะห์ศักราชนะครับ โดยฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยก็จะมีการนับในลักษณะคล้ายๆกับจันทรคตินะครับสำหรับในปีนี้ครับเดือนรอมฎอนเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของเดือนเมษานะครับโดยประมาณนี้ละกันนะครับ ก็การถือศีลอดนะครับก็เป็นการฝึกฝนนะครับในเรื่องของร่างกายทำไมต้องอดหน้านะครับ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกดินนะครับมีเหตุผลครับเพื่อฝึกฝนร่างกายจิตใจนะครับแล้วก็ให้รู้จักรสชาติของความหิวโหยนะครับให้เห็นอกเห็นใจเป็นการฝึกครับแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับ หลักปฏิบัติข้อที่สี่ครับเป็นในเรื่องของการสกาดนะครับถ้าเป็นในทางศาสนาพุทธก็คือเป็นเรื่องของการบริจาคนั่นเองนะครับใน ศาสนาอิสลามนะครับเขาต้องการฝึกนะครับพระเจ้านะครับต้องการฝึกนะครับหรือนบีมูฮัมหมัดเอาคำสอนมาเนี่ยต้องการฝึกให้ชาวมุสลิมรู้จักการที่จะเป็นผู้เสียสละรู้จักการเป็นผู้ให้ นะครับให้ศาสนิกชนนะครับศาสนิกชนของศาสนาอิสลามก็คือชาวมุสลิมนะครับบรรดาทรัพย์สินต่างๆนะครับเป็นของอัลเลาะห์หรือเป็นของพระเจ้าเป็นผู้สร้างมาพระอัลเลาะห์สร้างมาครับมนุษย์ต้องเป็นผู้รักษาละครับแล้วก็เอาไปใช้จ่ายในทิศทางที่มันเหมาะสมก็การเป็นรู้จักการผู้ให้หรือการสกาดนั่นเอง ข้อที่ห้าครับประกอบพิธีฮัจญ์นะครับในสองปีนี้ครับสองปีนี้นะครับพิธีฮัจญ์เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าในเรื่องของโรคระบาดโควิดใช่ไหมนะครับพิธีฮัจญ์เป็นการเดินทางไปประกอบศาสนกิจครับที่ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนครเมกกะนั่นเองครับก็ ชาวมุสลิมนับล้านคนนะครับจะไปที่นี่ไปเพื่อเคารพสักการะนะครับไปเป็นการเขาเรียกว่าไปเข้าถึงพระเจ้าหรือพระอัลเลาะห์นั่นเองนะครับก็จะมีหินศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้นะครับแล้วก็ไปบูชาไปกราบไหว้กันประกอบพิธีกรรมกันนะครับโดยปฏิบัติเฉพาะผู้ที่เรียกว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องไปแต่ต้องมีความพร้อมสิ่งที่สำคัญคือในเรื่องของด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาสิ่งที่สำคัญคือในเรื่องของทรัพย์สินเพราะโอ้โหไปนครเมกะซาอุดิอาระเบียนะครับไม่ใช่ไปตลาดน้อยใกล้ๆโรงเรียนตรงนี้ถูกไหมครับก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่จะเดินทางฉะนั้นก็ต้องพร้อมนะครับแล้วคนไปตั้งเยอะนะครับตรงนี้ไปเพื่ออะไรเหยียบกันตายทุกปีครับเป็นลมกันทุกปีนะครับก็ไปเพื่อฝึกความอดทนฝึกความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ครับ ต่อไปหลักคำสอนครับก็จะมีในเรื่องของหลักคำสอนในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับก็จะมีหลักคำสอนที่พัฒนาตนเองก็คือศาสนาอิสลามเนี่ยจะ มุ่งเน้นในเรื่องของความสะอาดนะครับทั้งเรื่องของการที่จะละหมาดและการก่อนนอนนะครับก็มีการห้ามบริโภคเนื้อหมูด้วยเพราะถือว่าพระเจ้าบอกว่าเป็นสัตว์ที่สกปรกนะครับแล้วก็มีเชื้อโรคมากนะครับนักเรียนมักจะเจอคำถามว่าอ้าวแล้วสกปรกและพระเจ้าสร้างหมูขึ้นมาทำไมแล้วทำไมต้องห้ามในเรื่องของการที่ห้ามรับประทานหมูหรือบริโภคหมูถูกไหมครับก็นะครับก็บอกว่าเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการฝึกจิตใจนะครับของชาวมุสลิมนะครับก็คล้ายๆกับในเรื่องของละจากกิเลสในเรื่องของศาสนาพุทธนั่นเองนะครับห้ามบริโภคสัตว์ที่ตายเองครับส่วนมากตายด้วยโรคนี่ครับแล้วก็ห้ามบริโภคเลือดสัตว์ด้วยเว้นแต่เหตุสุดวิสัยหรือมัน มันมันเขาเรียกว่า มันลำบากอะไรจริงๆอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับถือความสัตย์ครับต้องพูดแต่ความจริงคล้ายๆกับศาสนาพุทธเหมือนกันเห็นไหมนะครับห้ามพูดปดแล้วก็รู้จักพอดีครับคล้ายๆกับศาสนาพุทธอีกนะครับในครั้งที่แล้วในเรื่องของความพอเพียงมัชฌิมาปฏิปทาถูกไหมครับไม่ตึงเกินไปหรือไม่หย่อนจนเกินไปทำเลี้ยงทำงานเลี้ยงชีพให้พอดีครับไม่ให้สะสมมากจนเกินไป แล้วก็นะครับในเรื่องต่อไปคือเรื่องของการที่ต้องเป็นบุคคลแสวงหาความรู้นะครับเพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับอันนี้คือหลักธรรมในการที่จะพัฒนาตนเองต่อไปเป็นเรื่องของหลักคำสอนเพื่อการอยู่ร่วมกันครับก็มีในเรื่องของการที่จะต้องรู้จักเสียสละแบ่งปันนะครับในเรื่องของการสกาดนั่นไงครับที่ครูพูดไปข้างต้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของถือความสัตย์นะครับทำอะไรก็ต้องตรงไปตรงมาครับห้ามโกหกกันห้ามเอารัดเอาเปรียบกันแล้วก็ต้องรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็รู้จักระงับความโกรธความโลภความหลงอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของการอภัยให้กัน การอยู่ร่วมกันนะครับยังมีในเรื่องของความยุติธรรมครับก็ตัดสินด้วยความยุติธรรมแล้วก็ศาสนาอิสลามนะครับสอนว่าพ่อแม่ต้องรักลูกครับเพราะลูกเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้พระอัลเลาะห์ประทานมาให้ส่วนลูกก็ต้องเชื่อฟังคำสอนนะครับของพ่อแม่นะครับ จริงๆแล้วคำสอนพวกนี้ครับก็ก็คล้ายๆกับศาสนาอื่นๆโดยทั่วไปคล้ายๆกับศาสนาพุทธด้วยซ้ำไปนะ ก็ยังมีในเรื่องของการประนีประนอมครับหันหน้าเข้าหากันเพื่อประโยชน์ร่วมกันนะครับอะไรที่ยอมกันได้อะไรที่ยืดหยุ่นกันได้ก็ยอมยอมกันให้อภัยซึ่งกันและกันคล้ายๆกันแล้วก็ให้ถือว่าศาสนิกชนทุกคนมีความเท่าเทียมกันมีความเสมอภาคกันเพราะทุกคนต่างเป็นบุตรของพระเจ้าพระองค์เดียวกันเป็นบุตรของพระอัลเลาะห์นั่นเองนะครับไม่มีใครเหนือกว่าใครนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ครับจริงๆแล้วนะครับสัญลักษณ์นะครับทางศาสนาอิสลามบอกว่าชาวมุสลิมบอกว่าจริงๆแล้วนะครับรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกับดาวนะครับเป็นการพูดถึงว่า เราจะเห็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตรงนี้ครับตามมัสยิดต่างๆนะครับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกับดาวนะครับโดยที่เป็นเครื่องหมายของอาณาจักรออตโตมันเติร์กครับที่เคยรุ่งเรืองในอดีตแล้วก็ประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามที่ที่อยู่ภายใต้อาณาจักรนี้ครับเขาก็เลยยึดถือว่าเอาพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตรงนี้ครับกับรูปดาวตรงนี้มาใช้เป็นในเรื่องของสัญลักษณ์ของตนในฐานะที่เป็นชาวมุสลิมนั่นเอง แล้วก็นิกายของศาสนาอิสลามนะครับครูเน้นย้ำอยู่สองนิกายนี้ละกันนิกายซุนนีกับชีอะห์นะครับซึ่งในประเทศไทยนะครับก็จะเป็นนิกายซุนนีส่วนประเทศที่มีชาวมุสลิมมากที่สุดในโลกก็คือจะเป็นประเทศอินโดนีเซียครับ ก็นับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลกเลยแล้วก็เป็นนิกายชีอะห์นั่นเองนะครับซุนนีกับชีอะห์ที่มากนะครับบนโลกใบนี้ แล้วก็ศาสนาอิสลามในประเทศไทยอะครับก็จะมีคล้ายๆกับศาสนาพุทธก็ต้องมีในเรื่องของในเรื่องของการปกครองถูกไหมครับก็จะมีสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของจุฬาราชมนตรีถ้าเป็นประเทศไทยก็เป็นประมุขที่ใหญ่ที่สุดสำหรับศาสนาพุทธก็คือสมเด็จพระสังฆราชนะครับแล้วก็จะแบ่งในเรื่องของเขตการปกครองอำนาจการปกครองก็แบ่งกันไปก็จะมีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับ ก็ ก็แบ่งตามนี้ นะครับสาม สามหลักๆตรงนี้นะครับแต่ที่จะใกล้อาจเอาเป็นความรู้ที่นักเรียนพอจะเคยได้ยินนะครับเป็นในเรื่องของคณะกรรมการ อิสลามประจำมัสยิดละกันนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามตัวนี้นะครับคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดนะครับเป็นความรู้นะอิหม่ามครับหรือว่าโต๊ะอิหม่ามก็เป็นผู้นำศาสนานะครับประจำมัสยิดคอเต็บนะครับจะเป็นผู้แสดงธรรมประจำมัสยิดแล้วก็บิลันนะครับ อ่ามันก็จะมีคำผิดเพี้ยนนะครับตามในหนังสืออาจจะไม่มีนะครับอันนี้ก็ต้องไปหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะเป็นคำผิดเพี้ยนมาอย่างเช่น คำว่าบิลันนะครับมาจากคำว่าบิลานอะไรแบบนี้นะครับก็ก็ผิดเพี้ยนกันไปตามชื่อก็เรียกด้วยความเคยชินนะครับก็ทั้งสามคนนี้ครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป็น นักบวชหรือแต่อย่างใดก็ถือว่าเป็นเป็นอ่าเป็นบุคคลโดยธรรมดาแล้วก็แค่เป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้แสดงธรรมประจำมัสยิดแล้วก็เชิญชวนให้ให้เขาเรียกว่าไปปฏิบัติตามศาสนกิจตามเวลานะครับอันนี้สรุปสั้นๆครับสำหรับศาสนาอิสลาม ครับศาสนาต่อไปครับเป็นศาสนาคริสต์นะครับศาสนาคริสต์นี้ก็คนที่เรียกว่านับถือมากที่สุดในโลกแล้วนะศาสนานี้นะไม่ไม่น่าจะมากที่สุดในโลกก็ ก็เรียกว่าเยอะเลยแล้วกันนะครับสำหรับศาสนาศาสนาคริสต์นะครับก็มีพระเจ้าเหมือนกันนะครับศาสดาคือพระเยซูนะครับแล้วก็มีวิวัฒนาการมาจากศาสนา ยูดายนะครับหรือที่เรียกว่าพระพระยะโฮวานั่นเองอ่ะมาดูกันศาสนาคริสต์ครับพระเยซูเริ่มประกาศคำสอนนะครับโดยที่เอาความเชื่อของศาสนาชาวยิวครับมาปฏิมาปฏิบัติแล้วก็เอามาเป็นคำสอนนะครับแล้วก็ทรงส่งสาวกไปเผยแผ่คำสอนนะครับแล้วก็เชื่อว่านะครับชาวยิวครับก็เลื่อมใสศรัทธาและเชื่อพระเยซูเป็นเมสสิยานะครับของชาวยิวนั่นเอง แล้วก็ เมื่อไปเผยแผ่ครับก็มีนักบวชชาวยิวบางกลุ่มครับเชื่อว่าไม่ยอมรับคำคำสอนพระเยซูนะครับแล้วก็เชื่อว่าเข้ามาเนี่ยเผยแผ่ศาสนานี้เพื่อต้องการปฏิวัตินะครับในเรื่องของศาสนาที่ชาวยิวนับถือจนกระทั่งก็เรียกว่าในที่สุดพระเยซูก็ถูกทหารโรมันนะครับจับตรึงไม้กางเขนแบบนี้ครับแล้วก็สิ้นพระชนม์เมื่ออายุสามสิบสามปีหลังจากนั้นครับพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้วนะครับพวกสาวกก็เรียกว่านับถือศาสนาศาสนายิวเนี่ยก็เลื่อมใสพระเยซูแล้วก็สร้างศาสนาใหม่ขึ้นมาก็คือศาสนาคริสต์นั่นเอง คัมภีร์ที่สำคัญครับก็คือคัมภีร์ไบเบิลครับก็จะมีในเรื่องของคัมภีร์เก่าแล้วก็พระคัมภีร์ใหม่ นิกายนะครับของศาสนาคริสต์ก็จะแบ่งออกเป็นสามนิกายด้วยกันนะครับนิกายใหญ่ๆครับเช่นนิกายโรมันคาทอลิกนะครับก็จะเชื่อในเรื่องของบรรดานักบุญนะครับแล้วก็พระเยซูคริสต์แล้วก็พระแม่มาเรียนะครับพระแม่มาเรียนั่นเองนักบุญต่างๆประเทศไทยครับนิกายนี้ถือว่าเป็นนิกายที่คนนับถือมากเลยนะครับส่วนนิกายโรมันคาทอลิกเข้ามาในประเทศไทยในช่วงของสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับโบสถ์นี้ครับก็เป็นโบสถ์ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเราก็คือโบสถ์กาลวานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับนิกายต่อไปคือนิกายโปรเตสแตนต์นะครับนิกายโปรเตสแตนต์นะครับจะเป็นนิกายที่เรียกว่าไม่เคารพนับถือเขาเรียกว่าใดๆเลยนะครับ ก็ ในศาสนาคริสต์นะครับยังมีเรื่องของไม้ไม้กางเขนถูกไหมครับยังเชื่อในคัมภีร์แต่ศาสนาอิสลามเนี่ยก็คือไม่มีรูปปั้นไม่มีเทวรูปอะไรเลยนะครับก็จะเชื่อในเรื่องของพระเจ้าอัลเลาะห์อย่างเดียวนะครับแต่สำหรับศาสนาคริสต์ก็จะมีในเรื่องของรูปไม้กางเขนถูกไหมนะครับก็แยกออกมาจากนิกายโรมันคาทอลิกครับสำหรับโปรเตสแตนต์นะครับ แล้วก็ในเรื่องคัมภีร์นะครับแล้วก็เชื่อในเรื่องของการปฏิบัติ บัติเขาเรียกว่าพิธีกรรมต่างๆอาจจะแยกออกมาจากนิกายโรมันคาทอลิก นะครับ ก็ศรัทธาในตัวไม้กางเขนแล้วก็พระเยซูเท่านั้นนะครับส่วนสำหรับในประเทศไทยนะครับก็เข้ามาในช่วงของสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับตอนต้นก็คือตั้งแต่ในช่วงของรัชกาลที่หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็จะมามารุ่งเรืองเฟื่องฟูหน่อยก็จะเป็นในช่วงของรัตนโกสินทร์ในช่วงของรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้านะครับคล้ายๆกับโรมันคาทอลิกนะครับคาทอลิกนี่ก็เฟื่องฟูมากในช่วงของรัชกาลที่ห้ามีการสร้างโรงเรียนแถวโรงเรียนใกล้ๆโรงเรียนเราก็จะมีโรงเรียนอัสสัมชัญถูกไหมครับก็อัสสัมชัญบางรักอัสสัมชัญคอนแวนต์ต่างๆใกล้ๆกับโรงเรียนเรานี่นะครับเป็นยุคเฟื่องฟูของศาสนาคริสต์ ส่วนนิกายสุดท้ายครับเป็นนิกายโรมอ่านิกายออร์โธดอกซ์นะครับเชื่อในเรื่องของหลักตรีเอกานุภาพนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลักตรีเอกานุภาพนั้นมีในเรื่องของรูปแบบไหนนะครับสำหรับในประเทศไทยก็มีบ้างนะครับสำหรับออร์โธดอกซ์นะครับ ต่อไปหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ครับก็จะมีในเรื่องของบทบัญญัติสิบประการนะครับก็จะมีสิบประการนี้ก็คือเป็นหลักปฏิบัตินะครับของชาวชาวคริสต์นั่นเองนะครับก็จะมีในเรื่องของหลายๆข้อละกันนะครับอย่างเช่นที่สำคัญสำคัญนะครับก็จะคือห้ามนับถือพระเจ้าองค์ใดนั่นเองนะครับห้าม อย่าเขาเรียกว่า มีแค่พระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวนะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็เป็นวัน วันที่บริสุทธิ์ครับเป็นวันที่พักผ่อนก็ต้องอยู่กับ ครอบครัวเป็นวันครอบครัวนั่นเองครับแล้วก็มีข้ออื่นๆเช่นที่คล้ายๆกับศาสนาพุทธคือห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีนะครับห้ามผิดลูกผิดเมียสามีภรรยาอะไรอย่างนี้ห้ามลักทรัพย์นะครับห้ามพูดปดอะไรแบบแบบนี้คล้ายๆกับศาสนาพุทธอันนี้คือบทบัญญัติสิบประการของศาสนาคริสต์นะครับหลักคำสอนครับเมื่อกี้ครูได้พูดไปว่าหลักตรีเอกานุภาพนะครับเป็นเรื่องของการที่ศรัทธาพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวมีสามสภาวะคือเป็นพระบิดานะครับพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกครับพระบุตรครับแล้วก็เป็นผู้เกิดมาเพื่อไถ่บาปให้แก่มนุษย์แล้วก็พระจิตนะครับพระจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์เพื่อมอบความรักและบันดาลให้กับมนุษย์ที่ปฏิบัติดีประพฤติดีนะครับหลักตรีเอกานุภาพนะครับก็ถ้าถ้าเรียนด้วยกันก็ ก็น่าจะเคยเห็นนะครับสำหรับการที่ทำท่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรแบบนี้นะครับ หลักคำสอนต่อไปครับเป็นเรื่องของการมอบความรักครับอันนี้เน้นย้ำมากเลยอันนั้นเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าถ้าเขาตบแก้มซ้ายยื่นแก้มขวาให้ตบอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มอบความรักให้กับคนทุกคนแม้กระทั่งศัตรูก็ต้องมอบความรักให้นะครับอันนี้คือหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ ยังมีอีกครับหลักอาณาจักรของพระเจ้านะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันอาณาจักรบนโลกมนุษย์แล้วก็ในเรื่องของบนสวรรค์นะครับ แล้วก็หลักความเชื่อของศาสนาคริสต์นะครับครูเอาเป็นข้อที่สำคัญละกันนะครับเชื่อนะครับในเรื่องของพระเยซูฟื้นคืนชีพนะครับเชื่อในพิธีศีลต่างๆนะครับแล้วก็เชื่อในวันพิพากษานะครับว่าชีวิตนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าต้องไปรอคำพิพากษานะครับการลงโทษและการตอบแทนรางวัลคล้ายๆกับศาสนาอิสลามเมื่อกี้เลยมีวันพิพากษานั่นเอง แล้วก็พิธีกรรมที่สำคัญนะครับไล่เรียงไปเลยละกันนะครับไปอย่างรวดเร็วผมอาจจะพูดเร็วนะนะครับ ศีลล้างบาปหรือศีลจุ่มครับเป็นศีลแรกเลยนะครับที่พูดถึงเมื่อเป็นทารกครับหรือคนที่จะเข้ามานับถือศาสนาคริสต์ก็ต้องมีพิธีนี้ครับโดยที่ใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเทบนศีรษะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของการล้างบาปนะครับอันนี้เป็น ในเรื่องของวัยทารกที่จะเข้าในการนับถือศาสนาคริสต์นะครับถ้าเป็นในศาสนาพุทธก็จะมีเรื่องของอ่าแสดงตนเป็นพุทธมามกะใช่ไหมถ้าเป็นศาสนาอิสลามคือในเรื่องของการปฏิญาณตนนั่นเอง พิธีต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของศีลกำลังนะครับเรื่องของศีลกำลังเนี่ยจะเป็นการเจิมที่หน้าผากด้วยน้ำมันนะครับเพื่อยืนยันความศรัทธาในเรื่องของศาสนาคริสต์นะครับ อันต่อไปศีลมหาสนิทนะครับอันนี้นะครับเป็นพิธีรับศีลนะครับโดยที่จะมีการรับประทานขนมปังเหล้าองุ่นที่เป็นสัญลักษณ์แทนกายกับพระโลหิตของพระเยซูนะครับเป็นอาหารมื้อสุดท้ายโดยที่บอกว่าถ้าทำพิธีนี้ครับบอกกับสาวกนะพระองค์จะมานั่งประทับอยู่ด้วยจะมาอยู่ด้วยในเรื่องของพิธีกรรมนี้นะครับ ศีลข้อต่อไปศีลมหาสนิทนะครับอ่านี่ครูพูดไปแล้วนะข้อที่สี่นะครับศีลแก้บาปครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของการไปที่โบสถ์นะครับเพื่อสารภาพบาปแก่บาทหลวงครับในฐานะที่เป็นตัวแทนนะครับของพระเจ้าเป็นผู้ไถ่บาปนั่นเองหลังจากที่อาจจะเคยดูในหนังนะครับที่ที่ไปไปบอกในโบสถ์ถูกไหมครับไปกระซิบก็จะไม่เห็นหน้าบาทหลวงต่างคนต่างไม่เห็นหน้ากันนะครับสารภาพบาปเสร็จแล้วก็จะมีการให้คำตักเตือนนะครับเหมือนกับเป็นการสอนไปว่าอย่าทำบาปอีกนะอะไรแบบนี้นะครับ ข้อที่ห้านะครับเป็นศีลเจิมคนไข้นะครับคราวนี้จะเป็นในเรื่องของการที่จะเจิมคนไข้หรือเป็นการให้กำลังใจครับสำหรับผู้ป่วยนะครับให้มีกำลังใจและมีสติอยู่ตัวอยู่ว่าพระเจ้าอยู่กับเขานะครับเพื่อบรรเทาพลังความเจ็บปวดอะไรต่างๆนะครับ ข้อที่หกนะครับเป็นศีลอนุกรมหรือศีลบวชนะครับสำหรับพระไม่ใช่พระนะครับผู้ที่จะบวชเป็นบาทหลวงครับแต่ถ้าได้รับศีลตัวนี้นะครับบาทหลวงก็จะไม่สามารถที่เรียกว่าให้สมรสได้นั่นเอง ข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายครับเป็นเรื่องของสินสมรสนะครับเป็นเรื่องของการประกอบพิธีกรรมการแต่งงานในโบสถ์นะครับแล้วก็มีบาทหลวงเป็นตัวแทนถูกไหมครับเป็นพิธีเขาเรียกว่าสัญญากระชับความแน่นแฟ้นนะครับจะรับรักหรือจะรักกันตลอดไปอะไรแบบนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าทั้งสองจะไม่แยกออกจากกันจนกว่าจะตายจากกันไปนะครับก็มีบาทหลวงครับเป็นผู้ที่ทำหน้าที่นะครับทางศาสนาแล้วก็เป็นพยาน แล้วก็สิ่งสุดท้ายครับสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ก็จะเป็นในเรื่องของไม้กางเขนครับที่เป็นสัญลักษณ์ที่พระเยซูนะครับที่ถูก ถูกทหารโรมันถูกไหมครับจับตรึงไม้กางเขนในพระชนมายุ สามสิบสาม ปีนะครับอ่ะเป็นไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้ครับศาสนาอิสลามแล้วก็ศาสนาคริสต์นะครับอาจจะเร็วมากนะครับครูอาจจะมีพูดเร็วพูดพูดติดขัดบ้างนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อกระชับเนื้อหาให้ไม่เกินระยะเวลาที่ครูตั้งใจไว้ละกันนะครับหากมีข้อสงสัยนะครับทักไลน์มาหาครูติดต่อสอบถามครูได้ทันทีเลยมีนักเรียนหลายคนนะครับตั้งใจเรียนมากก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนแบบนี้ครับจะได้มีความรู้นะครับในช่วงของเรียนออนไลน์แบบนี้สิ่งที่สำคัญเลยครูเน้นย้ำเสมอความมีวินัยในการเรียนนะครับความรับผิดชอบในการเรียนแล้วก็ท้ายคาบนะครับครูมีกิจกรรมให้ทำเช่นเคยครับสรุปความรู้ต่างๆแล้วก็ส่งภายในระยะเวลาที่กำหนดเป็นการเช็คเวลาเรียนด้วยนะครับเช็คความรู้ที่ได้เรียนไปด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนออนไลน์ทุกวิชาเลยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ